ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่แจกเงินหมื่นไปไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่านิด้าโพลประกาศผลออกมาอุ๊งอิ๊งก็ติดอันดับ1เลยเบอร์2นี่คือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ส่วนหัวหน้าพรรคคนใหม่คือเท้งเนี่ยอยู่อันดับ3คุณพีมาอันดับ 4แล้วก็คุณหญิงสุดารัตน์มาอันดับ5พี่หนูเราอยู่อันดับ6
อืม อืม
7คือพี่เฉลิมชัยพี่ต่อ7คือบิ๊กป้อม ส่วนคุณเฉลิมชัยถัดลงไปอีก
อืมอืม
เอ้าแปลว่าขัดกับโพลที่ผมเห็นนี่เห็นเขาส่งมาว่าหัวหน้าผมอยู่ที่3นะโพลอะไรก็ไม่รู้
อันนั้นในไลน์อันนั้นในไลน์โพลในไลน์
โพลของไลน์ใช่ไหมโพลของไลน์
ของไลน์อยู่เบอร์3จะมีอุ๊งอิ๊งแล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็เป็นคุณเฉลิมชัยแต่นิด้าโพลเนี่ยค่อนข้างที่จะทำต่อเนื่องมา
อ่า อืม
เมื่อก่อนจะเป็นพิธาพอพิธาหลุ
อืม หลังหลั งหลังแม่นด้วยนะ
ดไปเนี่ยคราวเนี้ยตัวอุ๊งอิ๊งขึ้น
หลังหลังแม่นนะหลังหลังแม่นนะ
อืมอืม
เออแม่นผมว่าเขาแม่นนะโพล
ผมว่าปีนี้น่าจะ
ที่
นิด้าผมว่ากลุ่มตัวอย่างเขาโอเคเลย
ผมจะถามอย่างนี้อุ๊งอิ๊งมาเพราะอะไร
ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ากระแสดิจิทัลวอลเล็ตมันกระชากกระแสให้เขากลับขึ้นมาอยู่แล้วอะฮะ
อืม
ผมว่าอุ๊งอิ๊งมาก็มีส่วนเพราะว่าก้าวไกลหรือไอ้พรรคพลังพรรคประชาชนสิพรรคประชาชนเนี่ยเขา
อืม
drop ลงไป
อืม
เพราะว่า คือถ้าคนที่สนับสนุนประชาชนซึ่งถ้าพูดถึงเลือกตั้งคราวที่แล้วเนาะก้าวไกลกับเพื่อไทย
อืม
เป็นกลุ่ม ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มประชาธิปไตยอ่ะ กับต่อสู้กับกลุ่มเผด็จการเนี่ยเขาเป็นกลุ่มเดียวกันเขาแย่งเค้กก้อนเดียวกันอยู่
อืม
วันนี้โดยธรรมชาติแล้ว
อืม
ในกลุ่มเดียวกันถ้าใครอ่อนแรงมันก็จะไปลงอีกกลุ่มนึง เพราะว่าประชาชนอ่อนแรง คะแนนนิยมลดลงเนี่ยมันไม่ไหลมารวมไทยสร้างชาติแน่
อืม
มันก็ยังไปไหลอยู่ใน เพื่อไทยแต่ว่าผมว่าสถานะเปลี่ยนนะเพราะก่อนเลือกตั้งเนี่ยเขาอยู่กลุ่มเดียวกัน
อืม
แต่วันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคุณยังจะจัดเพื่อไทยอยู่ในกลุ่มประชาธิปไตยหรือว่าเพราะว่าจับมือกับเผด็จการละ
อืม
จับมือกับกลุ่มที่เคยต่อต้านกันในตอนเลือกตั้งแล้วมันก็มีความแตกต่างแต่ว่าแน่นอนถ้าความน่าเลือกของพรรคประชาชนน้อยลงเนี่ย
อืม
ผมก็ว่าไม่แปลกที่มันจะไปลงที่เพื่อไทยเพราะว่า
เหรอ
ดูมองจากพรรคอื่นๆซ้ายขวาแล้วอ่ะ
อืม
เขาจะไปลงพรรค ประชารัฐเหรอเขาจะไปลงรวมไทยสร้างชาติเหรอหรือเขาจะไปลงประชาธิปัตย์เหรอ
อืม อืม
ก็พูดกันแฟร์ๆแล้วก็เพื่อไทยก็ยังเป็นพรรคที่ มีเปอร์เซ็นต์อยู่ส่วน ภูมิใจไทยเองก็เป็นใบเบื่อใบเมากับ ประชาชนอยู่แล้วเนาะ
อืม
ก็ไม่แปลกแล้วก็ผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งมาก็คงเป็นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยุบพรรคประชาชนมาเพิ่งยุบมา
อืม
เรื่องของ เสน่ห์ของผู้นำเปลี่ยนจากคุณพิธามาเป็นคุณเท้งเนี่ยผมคิดว่า
อืม
drop ลง
อืม
เนาะผู้นำมีส่วนสำคัญ ครับ
อืมอืม อ่ะ
ภูมิใจไทยเป็นที่6เลยเหรอฮะเนี่ย
หกหกหก อ่าอนุทินนะอนุทินเป็นที่หก
อ่า
ส่วนตรงพรรคการเมืองเนี่ยดันลงไปจากประชาธิปัตย์อีกประชาธิปัตย์ยังอยู่อันดับ5ตามรวมไทยสร้างชาติอยู่นิดหน่อย
ผมแล้วกลัวๆเนี่ยเวลาเขาผลโพลเขาไม่ค่อยดีเขาทำอะไรอยู่เปล่าก็ไม่รู้เวลาเขานิ่งๆเนี่ย
แต่ที่น่าสน ใช่ใช่คือภูมิใจไทยเหมือนจะเป็นพรรคที่เอาท้องถิ่นเอ้ยไม่เอาพื้นที่ เพราะว่าไอ้ผลโพลเนี่ยอาจจะรวมเรื่องของกระแสเรื่องของความนิยมโดยรวมของพรรคมั้งไม่ได้รวมตัวบุคคลประจำท้องที่ตามท้องที่อะอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ต้องไปดูว่าเขาถามยังไง
สสบัญชีละ
ต้องดูว่าเขาถามยังไงแต่ว่าตอนนี้โดยทั่วไปแล้วเขาไม่ค่อยมาถามเรื่องผู้สมัครสสหรอกเขาก็ถามภาพรวมๆของคะแนนนิยมของพรรค
อืมเขา อืม ภาพรวมใช่ใช่ใช่
ใช่
ก็เดี๋ยวใกล้ๆถ้าเรายังจัดรายการอยู่ค่อยมาว่ากันเรื่องตรงนั้นแล้วกัน
ซึ่งประชาธิปัตย์ดูค่อนข้างยังโอเคนะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ทำเป็นเล่นไป
โอเคโอเค
ขึ้นมาขึ้นมา
4% กว่าใช่ไหม